ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Harbor Room Ocean
เข้าไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับบ้านบอลค่ะทุกคน คือแบบของเล่นอันนี้นะคะ อยู่ในห้องนอนของเราเลย
เล่นเสร็จก็นอนเลย
ใช่เล่นเสร็จก็นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันค่ะว่าจะเป็นยังไงไปไปดูเตียงกันพี่ใหม่ไป
ไป
เออมาดูตรงนี้กันค่ะทุกคนโอ้โห แม่กุ้งจะนอนคนแรก เฮ้ยหรือว่าคืนนี้แม่กุ้งจะนอนกับพี่ใหม่
เรานอนด้วยกัน
เออด้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่นอนคุณพ่อคุณแม่ของคุณลูกก็มีทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีเตียงสองชั้นแบบนี้ด้วย นี่นะคะ มันจะเชื่อมต่อกับบ้านบอลแบบนี้เลยทำมาสนุกไหมครับ โอเค
เราไปดูห้องน้ำกันเถอะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง
โอเคไปค่ะ
ว้า
นี่โอ้โหมีอ่างเหมือนกัน
ว
นี่ค่ะทุกคนจะเป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้นะคะ โอ้พี่ใหม่จะลงไปแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีโถอัตโนมัติแบบนี้
ใช
เอ่ อคือดีมากทุกคน
ใช่แล้วก็เขาก็มี
ห้องนี้โอเค
ไดร์เป่าผมให้ด้วยนะอันนี้
ใช่ นี่ครบทุกอย่างเรียบร้อย
พวกแบบฟงแปรงฟันอะไรมีครีมทรงมีหมด
ถูกต้อง นี่เป็นไงคะเกลลี่ชอบไหมห้องนี้ โอเค
ชอบ มีของเล่น
ต่อมานะคะเรามาห้องสีเขียวกันค่ะทุกคน ห้องนี้ชื่อว่า Harbor Room Forest ค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ว้าว อันนี้ก็คล้ายๆห้องสีฟ้านะคะทุกคน แต่ว่าจะเปลี่ยนสี ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อุ้ย น่าเล่นมาก ตรงนี้จะไม่ใช่บ้านบอลแบบเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นของเล่นด้านในใช่ไหมธันวา
พี่แกมามาดูนี่
โอ้โห ธันวาหมุนเล่นของเล่นใหญ่เลย นี่นะคะ และส่วนเตียงนอนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็จะมีเตียงสองชั้นที่สามารถทะลุไปเล่นบ้านบอลได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ สามารถซื้ออาหารมาทำได้เลย นี่ก็จะเป็นโต๊ะรับแขกค่ะ
ใช่แล้ว พี่แกกลับบ้าน
และนี่ค่ะทุกคน Harborland Sunshine นะคะ นี่เลยห้องนี้ตกแต่งแบบสวยน่ารักมาก ขวัญใจเด็กๆนะคะ นี่ ลงไปเล่นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห น่าเล่นมาก เป็นไงคะห้องนี้ชอบไหม
นี่ห้องนอนด้วยนะคะทุกคน
ชอบไหมห้องนี้
ชอบมาก
ป่าไปดูกันว่ามีอะไรอีกไหม ทุกคนดูดิสิ
ๆนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นเตียงนอนเป็นเตียงนอนสองชั้
ใช่
น
จากที่เราไปสำรวจมาเนี่ยคือห้องจะเป็นคล้ายๆกันแต่คนละสีคนละแบบนะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ ถ้าใครสนใจห้องไหนก็สามารถมาติดต่อได้ที่โรงแรม Balcony Courtyard ศรีราชาได้เลย
ใช่แล้วนะคะอยู่ทุกคน อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ
ต่อไปเรามาดูเตียงนะคะทุกคน
ว้าว
นี่อันนี้เตียงสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ส่วนคุณลูกนะคะ ใครมีลูกสองคนมีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเรียบร้อยเลยนะคะ
อืม
นี่น่ารักมากกับพี่เกล
อืมเจ๋งมากอยากนอนห้องนี้
เราไปดู เราไปดูซิว่าเราจะได้วิวแบบไหนนะคะ เปิดซิ ว้าว
ว้า ว
โอ้
เราได้วิวห้องของเล่นอืมแล้วก็สระว่ายน้ำมินิ
ห้องนี้สวย ห้องของเล่นทุกคนนู่นทางนู้นนะคะเป็น Harbor Town นะคะ ทุกคนนู่นด้านนู้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นของเล่นกัน แล้วก็จะมีเห็น Harborland Mini ด้วยมินิฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ
ใช่ แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วย
ใช่สระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้น
และนี่นะคะทุกคนเราก็มานอนพักกันที่โรงแรม Balcony Courtyard ศรีราชา ทุกคนจะบอกว่าห้องดีมากเลิศมาก
ใช่แล้ ว
และถ้าใครอยากมาพักเหมือนพวกเรานะคะ ก็สามารถมาติดต่อที่โรงแรมได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย